ในแง่ของความงามของคนไทยหลาย
อืม ครับ
ๆ ท่านเนี่ยเชื่อว่าจะต้องแบบเร็ว ๆ ก็คือจะต้องแบบฉีดปุ๊บสวยปั๊บแต่จริง
อืม อืม
ๆ ในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีสักทีเดียว
อืม
รวมถึงผลข้างเคียงที่เกิดหลังฉีดก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจึงตั้งใจทำที่ Mediwell เนี่ยก็คือไม่ใช้ฟิลเลอร์
ไม่มีอืม
ไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีร้อยไหม แต่ว่าใช้วิธีอื่นในการ combine กันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับการใช้ฟิลเลอร์
ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับผม Mediwell ครับเป็นคลินิกความงามนี่แหละนะครับแต่ว่าเขารวบรวมเอาศาสตร์สุขภาพความงามนะครับมารวมตัวกันกับเวชศาสตร์ชะลอวัยมารวมตัวกันกับแพทย์แผนจีนนะครับกลายมาเป็นศาสตร์ใหม่เป็นศาสตร์ทางเลือกที่เขาเรียกว่า non invasive คำว่า invasive เนี่ยมันแปลว่าเจ็บต้องมีเลือดออกต้องมีความเจ็บปวดเข้ามาเกี่ยวข้องในการรักษาแต่ถ้าเกิด non invasive เนี่ยคือจะเป็นทางเลือกที่คนสนใจอยากจะเสริมความงามอยากจะทำหน้าแต่ก่อนต้องไปร้อยไหมต้องไปผ่าตัดต้องไปใช้มีดอย่างเงี้ยที่นี่ไม่เอาที่นี่จะใช้ non invasive ก็คือจะเป็นศาสตร์ทางเลือกที่ไม่มีเรื่องของความเจ็บปวดเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอยากรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอเจ้าของคลินิกเขาเลยนะครับตามมา คุณหมอแบงค์สวัสดีครับผมโอเคนี่ครับคือคุณหมอแบงค์ของเรานะครับเจ้าของคลินิก
สวัสดีครับ ครับผม
Mediwell นะครับคุณหมอแบงค์ก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
อาจารย์เอกครับที่จริงอ่ะมันไม่ใช่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเสมอไปนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับที่นี่ก็เลยตั้งใจว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหัตถการทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้คอนเซปต์หลักคอนเซปต์เดียวคือเรื่อง non invasive ก็คือ
non invasive
ไม่รุนแรง
อืม
include ไปถึงว่าต้องไม่เจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่มาที่นี่ก็จะได้รับประสบการณ์แบบนั้นซึ่งทุกคนก็ชอบ
อืม มันไม่จริงใช่ไหมว่าที่เขาบอกว่าอยากสวยต้องยอมเจ็บมันไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่ครับคือที่จริงคือไม่จำเป็นที่เราค่อยๆเหมือนชะลอวัยไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ใช้แบบที่เป็น
อืม
non invasive เนี่ยในผลระยะยาวก็อาจจะดีกว่า
อืม
เนื่องจากคอนเซปต์หลักนะครับเป็น non invasive ดังนั้นเนี่ยจะเกิดคอนเซปต์ถัดไปซึ่งเราเอามาใช้ที่นี่ก็คือ combination therapy คำว่า combination ก็คือหยิบเอา
อืม
anti aging เอา aesthetic รวมถึงแพทย์แผนจีนเนี่ยมา combine กันในการดูแลรักษาปัญหาที่ทางเคสกังวลในแต่ละเคสเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่สูงสุด
อืม อืม อืม
เพราะผมเชื่อว่าทุกศาสตร์มีข้อดีหมด
อืม
แต่เราควรจะหยิบข้อดีในแต่ละศาสตร์เนี่ยมารวมกัน
อืม อืม
เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเรียกว่า combination therapy
อืม
อ๋ออย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นเคสสิวนะครับอันดับแรกเนี่ยผมเนี่ยจะต้องปรับความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่าแนวทางการรักษาระยะยาวเป็นเช่นไรผมว่าอันดับที่หนึ่งคือเรื่องของ
อืม อืม
mindset
อืม
ถ้าเกิดสมมติอย่างของผมอย่างเงี้ยมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาผมก็จะให้คำปรึกษาอย่างละเอียดที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนเข้านอนเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถไปปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันเขาให้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาเป็นเคส by เคสเลยว่าคนนี้ควรจะใช้วิธีไหน
อืม
โดยเราจะใช้ทั้งความงาม
อืม
ใช้ทั้งเรื่องของ anti aging แล้วก็เรื่องแพทย์แผนจีนเนี่ยมารักษาร่วมกันเพื่อให้
อืม ต้องดูเป็นเคส by เคสเลยอืม
ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของต้นเหตุของสิวเนี่ยมันมีได้หลายปัจจัย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอาแบบระยะยาวเราต้องเก็บตกทุกต้นเหตุเพื่อให้เขาได้เกิดการรักษาแบบระยะยาว
อืม อืม อืม
ที่จริงก็ถือว่าเจ็บกลางๆแต่ว่าเนื่องจากผมว่าตอนนี้ทัศนคติในแง่ของความงามของคนไทย
อืม ครับ
หลายๆท่านเนี่ยเชื่อว่าจะต้องแบบเร็วๆก็คือจะต้องแบบฉีดปุ๊บสวยปั๊บแต่จริงๆในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีซะทีเดียว
อืม อืม อืม
รวมถึงผลข้างเคียงที่เกิดหลังฉีดก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจึงตั้งใจทำที่ Mediwell เนี่ยก็คือไม่ใช้ฟิลเลอร์
ไม่มีอืม
ไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีร้อยไหมแต่ว่าใช้วิธีอื่นในการ combine กันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับการใช้ฟิลเลอร์
อืมแล้วคุณหมอทำใช้วิธีการไหนแทน
อ๋อของเรามีหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นใช้ด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยเราจะใช้ RF
อืม
ในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ให้คอลลาเจนเก่าเรียงตัวสวยขึ้น
อืม อืม
ผนวกกับมี lifting acupuncture คือการฝังเข็มเพื่อ lifting หน้ายังไม่พอเรายังสามารถใช้เรื่องของกัวซาเรามีกัวซาในการนวดเพื่อยกกระชับได้อีก
อืม อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาทั้งเทคโนโลยีทางการแพทย์เอาทั้ง traditional Chinese medicine เอาทั้งชะลอวัยมา combine กันเนี่ยผมว่าผลลัพธ์ในระยะยาวนะครับเน้นว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็จะดีกว่าอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าแทนที่เราจะมีร่องแก้มตอน
อืม อืม อืม
45 แต่ถ้าเราเริ่มสะสมคอลลาเจนด้วยการใช้ RF ตั้งแต่ช่วงอายุ 30 20 กว่าๆ
อืม อืม อืม
กลับกลายเป็นว่า 50 หรือ 55 อาจจะค่อยมีร่องแก้ม เพราะนั้นเนี่ยอยากให้มองในแง่ของ
อืม
prevention คือการป้องกันมากกว่าที่ไปรอตอน
อืม
45 แล้วมีร่องแก้มเพิ่งมารักษาอะไรเงี้ยผมอยากให้มองในแง่ของแบบระยะยาวว่าแบบ
อืม เป็นแนวทางการรักษาแบบยั่งยืน
ใช่ครับใช่ครับอยากให้ทุกคน
อืมอืม
สวยแบบเป็นตัวเองผมว่าทุกคนมีความสวยที่
อืม
unique หมดเพราะนั้นเนี่ยอยากให้เก็บความเป็นตัวเองไว้แล้วก็แค่ปรับแต่ว่าไม่เปลี่ยนในเรื่องของ
อืม อืม
facial design ผมก็เลยใช้คอนเซปต์ว่าดูจาก character การแต่งตัวไลฟ์สไตล์ให้มันตรงกับเขามากที่สุดคือไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าคนที่หน้าวีหรือคนที่ผิวขาว
อืม อืม อืม
จะต้องเป็นคนที่สวยเพราะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าควรจะเอาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
เออ อืมอืมอืม
ดันออกมาให้สวยขึ้นแล้วก็ยังคงความเป็นตัวเองอยู่เพราะนั้นนี่คือคอนเซปต์ในแง่ของความงามในมุมมองของผม
อืม เฮ้ยอืม อืมสำหรับคนที่กลัวเข็มกลัวมีดที่นี่เลยใช้แพทย์แผนจีนเวชศาสตร์ชะลอวัยอุปกรณ์เทคโนโลยีล้ำสมัยมากๆอย่างเช่นเครื่องแรงดันน้ำแทนที่เขาจะฉีดวิตามินโดยการใช้เข็มอัดเข้าไปในหน้าคุณแต่เขาใช้แรงดันน้ำแทนน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆเดี๋ยวคุณหมอพาเราไปดูหน่อยได้ไหมว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ใช่ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ครับผม หน้าตอนนี้ในวัย 40 ตอนนี้เรากำลังจะมาทำให้ใบหน้าของเราดูเปล่งปลั่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนวัตกรรมทางเลือกที่ไม่มีความเจ็บปวดเอาแล้วเว้ยชีวิตกูน่าจะได้ใสโดยไม่ต้องเจ็บอีกต่อไปแล้วลองมาดูครับว่ามันจะเจ๋งจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันไป
ตอนนี้อาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ
เย็นมากเลยครับเหมือนอยู่ไอซ์แลนด์
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยข้อดีก็คือช่วยทั้ง drain น้ำเหลืองกำจัดของเสีย แล้วก็ความเย็นเนี่ยก็จะเหมือนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนนี้จะเป็นการผลักตัวยาเมโสเข้าสู่ใต้ชั้นผิวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มที่บริเวณคอก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับอาจารย์
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงคะ
เย็นฉ่ำมาก ชุ่มฉ่ำไปทั้งหน้า
แต่จะเห็นว่าเย็นนะครับ แต่ถ้าสังเกตที่ผิวดูดีๆคือไม่มีน้ำแบบแฉะเลยครับ น้ำมันจะไปอยู่ใต้ผิวหมดเลย
มันไม่เจ็บเลยครับผม นอกจากจะไม่เจ็บแล้วยังรู้สึกว่าอยากจะให้ทำแบบเมื่อกี้ทั่วทั้งร่างกายเลยด้วย
ใช่ใช่มีเพื่อนบางคนที่จะไปออกงานแล้วผู้หญิงที่ใส่เดรสเขาให้พ่นที่หน้าอกที่หลังได้หมดเลยครับ
เพราะมัน มันเย็นมากเลยครับ
ใช่
คือจากความรู้สึกเดิมที่รู้สึกว่าเมโสมาเด้ก็ต้องแบบเจ็บจะต้องแบบโดนเข็มแทงแทงแทงอันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับทำไปแล้วเหรอครับ
ใช่
ทำไปแล้วใช่ไหมครับ
เย็นมากครับนี่คือความรู้สึกที่
ดีมากเลยครับ
แบบทุกคนจะ experience ได้แบบชอบมาก
นี่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนที่ 3ใช่ไหม
ใช่ครับขั้นตอนที่ 3 เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของเรานะครับก็คือเป็นการทำ crystal healing เราจะมี 2 part ส่วนที่ 1 ก็คือการทำ crystal rose quartz mask ซึ่งในการวางหินที่บริเวณใบหน้าเพื่อช่วยปลอบประโลมผิว ใช้ความเย็นจากหิน rose quartz เนี่ยกระชับรูขุมขน อีก part หนึ่งก็คือการทำคริสตัลบำบัดโดยเราจะใช้ rose quartz สีชมพูนะครับ วางที่บริเวณ heart chakra เป็นจักระของเรื่องของความทำสมาธิ เรื่องของ self meditation self esteem joyful แล้วก็เรื่องของ stress healing ซึ่งเราจะใช้เวลาทั้งหมด 15 นาทีในการทำหินบำบัด ซึ่งระหว่างที่ทำเนี่ยอาจารย์สามารถทำสมาธิไปด้วยได้นะครับ
อันนี้คือเป็นการแบบทำสมาธิเหมือนที่เรานั่งสมาธิ
ใช่ครับ แต่อันนี้เป็นการนอนทำสมาธิร่วมกับการใช้หินบำบัด ซึ่งการใช้หินบำบัดหรือ rose quartz วางที่บริเวณเนินอกหรือ heart chakra เนี่ยก็จะช่วยได้ดีมากเลยครับ
โอเคครับ
วางได้เลยเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะเย็นๆนิดนึงนะคะ
ขอย้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่สุสานจินซีนะครับ อันนี้คือการบำบัดด้วยคริสตัล เฮ้ย จะหลับแล้ว
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
คุณหมอบอกให้เอามือเอาหลังมือแตะใช่ไหมครับผม
ใช่เอาหลังมือสัมผัส ในความรู้สึกคือจะนุ่มมากแล้วถ้าสังเกตผิวดีๆหลัง
เออ นุ่มฟูเลยเหรอ
ใช่ครับมันจะมีความฟูด้วยแล้วถ้าพอแสงมาตกกระทบมันจะมีความฉ่ำแล้วก็วาว
ครับผม กรรมวิธีอ่ะ
ใช่ครับ
มันเย็นดีอ่ะมันชอบมันสนุกดีมันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะว่าที่เมื่อกี้เราทำอ่ะคือแบบพวกเมโสมาดงมาเดอะไรต่างๆที่เราก็ได้เคยรู้จักมาก่อนว่ามันต้องใช้เข็มเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ ครับมีใช้แค่แรงดันน้ำ
ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้เห็นภาพทุกอย่างที่เมื่อกี้ได้ทำไปอ่ะแทบจะไม่เชื่อเลยนะว่าทำไปแล้ว
ใช่
เออแล้วแบบ
ครับพรุ่งนี้พอทาครีมจะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่านี้อีกครับนุ่มแบบนุ่มขึ้นเรื่อย
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากอันนี้คือต้องสรุปอย่างนี้เลยนะครับว่าเรื่องของนวัตกรรมทางเลือกการเฟ้นหามาซึ่งความแตกต่างเอามาแก้ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆที่นักธุรกิจรุ่นใหม่ต้องมี เรื่องของความงามก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเรารู้ว่าปัญหาของมันคือความเจ็บปวดแล้วคุณในฐานะที่เป็นนักธุรกิจอ่ะคุณสามารถหานวัตกรรมใหม่ๆหาทางเลือกมาใส่ในธุรกิจของคุณให้คุณเกิดความแตกต่างได้จากคนอื่นได้จากชาวบ้านเขามากน้อยแค่ไหนอันนี้คือคุณลักษณะสำคัญของ
ๆใช่
นักธุรกิจรุ่นใหม่เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแบงค์มากๆครับผมที่ได้พาเรามาเปิดประสบการณ์กับ
ยินดีมากๆเลยครับ ยินดีมากๆเลยครับ
นวัตกรรมทางเลือกซึ่งตอนนี้ใครที่สนใจอยากจะมาเสริมความงามมาดูแลผิวพรรณใบหน้าแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่คุณหมอบอกเรื่องของลดไขมันด้วยใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับตอนเนี้ย
ลดไขมันนี่แบบคือจริงๆแล้วลดไขมันนี่เป็นอะไรที่ผมว่าแม่งโหดมากเลยนะคือมันเอาเข็มอะสายยางอะทิ่มแทงเข้าไปในเนื้อเรา
ดีมาก ใช่แล้วก็ต้องดูดออกมาใช่ครับ
แล้วก็ดูดไขมันออกมาแต่คุณหมอบอกว่าที่นี่ทำไงนะ
ใช่ใช้ความเย็นครับติดลบประมาณ5องศาเพื่อ freeze ก้อนไขมันที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปโดยที่ข้อดีก็คือเราไม่ต้องพักฟื้นใช้ชีวิตทำกิจกรรมได้ตามปกติแต่ได้ผลลัพธ์เทียบเท่ากับการไปดูดไขมันครับ
เอออันนี้เจ๋งอันนี้คือเข้าใจละนิยามความหมายของคำว่า non invasive คือไม่เจ็บปวดไม่ต้องมากระแทกกระทันก็ใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะมาเรื่องของความงามบนใบหน้าหรือว่าแม้กระทั่งดูดไขมันที่เมื่อกี้คุณหมอบอกนะครับก็มาที่นี่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
Mediwell นะครับอยู่ที่ชั้น2นะครับสามย่านมิตรทาวน์อยู่ตรงด้านหน้า Home Pro เลยนะครับเดี๋ยวเราให้ลิงก์ด้านล่างไว้ตรงนี้นะครับก็เข้ามาติดต่อกับคุณหมอแบงค์เองแล้วกันนะคุณหมอแบงค์ก็มาอยู่ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับ ได้ครับยินดีมากๆเลยครับ ใช่ครับอยู่ประจำอยู่แล้วครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอแบงค์มากเลยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราลองไปดูรูปภาพ
ครับยินดี
before and after วันนี้ผมพลีชีพเว้ยเฮ้ยเห็นทั้งความก่อนและหลังครับของใบหน้าอันเสื่อมโทรมของผมไปดูปะ